ตรง ทั้งหมดปักธง ตบเท้าซ้ายนะครับ เมื่อปักเสร็จกลับอยู่ในท่าตรงนะครับ ตรง
ครับปักที่จุดสีเขียวนะครับแท่นด้านหน้าครับ ทั้งหมดตรง ครับเชิญ ขอเชิญท่านนทีมนตรีวัฒน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายความเคารพ และ กล่าวคำอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคลเป็นลำดับต่อไปครับ
ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อสืบสานพร้อมด้วยผู้บริหาร ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมเพรียงรักษาและต่อยอด ศาสตร์ของพระราชา แห่งสมเด็จอันเป็นหนึ่งเดียวกัน รวมทั้งส่งเสริม แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยราชเจ้า โปรดอธิบาล
ทั้งหมดเชิญธง ตบเท้าซ้ายนะครับ นำเข้ามาเข้ารอบไหล่ด้านด้านขวานะครับ
ต่อไปครับเรียนเชิญแถวที่สามและแถวที่สี่ครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทรองหนึ่งและรองสองตามลำดับครับ
ไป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  ไปไวไวไว
หน้าเดินตบเท้าซ้ายนะครับผมเตรียมธงก็ใช้
ครับด้านหน้าครับตัดหน้าเดินแล้วนะครับตามเตรียมตัวด้วยนะครับ